อันนั้นคืออะไรครับ
นี่ ยิงตุ๊กตา
อ๋อ อ่ะไปชมไปชมดูสิใช่ไหมอ๋อ
หนูอยากเล่นอันเนี้ย
อยากเล่นอันนี้ เดี๋ยวเราจัดให้ แล้วมีอะไรอีก อันนี้เขาเรียกว่ายิงปืน ปืนใส่ตุ๊กตาไง ยิงปืนใส่ตุ๊กตาอ่ะไปดูอันอื่นซิมีอะไรบ้างสำรวจไว้ทางนู้นทางนู้น อันนี้อะไรคุณชอน ปลาเข้าเลข
ปลาเข้าเลข
อันนี้ปลาเข้าเลข มีอะไรอีก
ถ้าเขาบอกว่าปลา ถ้าเขาบอก
ให้โดนตัวเลข
ถ้าแม่ค้าบอกถ้าแม่ค้าเราก็ต้องปาเลขนั้น
ให้มันติด ปลาให้มันติด ต่อไป ถ้าติดแล้วเราก็จะได้เลือกตุ๊กตาตามต้องการ อันนี้ปลาลูกโป่ง โอ้โห ตุ๊กตาเพียบเลยชอน
แต่หนูอยากเล่น
เดี๋ยวไว้มาเล่นกัน อันนี้ระบายสีครับ
แต่เรา